เรื่องราวของเกธารานี อดีตผู้พันหญิงในกองทัพอินเดีย ที่ผันตัวมาเป็นครูใหญ่ในโรงเรียนรัฐบาลชนบทแห่งหนึ่ง ในรัฐมินนาทู ประเทศอินเดีย โรงเรียนนี้เต็มไปด้วยปัญหา ทั้งระบบการศึกษาที่ล้มเหลว ความไม่รับผิดชอบของครู ความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น และการแทรกแซงทางการเมือง ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า และระเบียบวินัยแบบทหาร เกธารานี เข้ามาพลิกฟื้นระบบการเรียนการสอน และเปลี่ยนแปลงชีวิตของนักเรียนและครูทั้งโรงเรียนทีละขั้น อย่างไม่เกรงกลัวอุปสรรค
เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นท่ามกลางสนามที่ดูวุ่นวายไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กนักเรียนบางคนเดินลากเท้าด้วยความเบื่อหน่าย ห้องเรียนเก่า ผนังสีซีด และครูที่ดูไร้เรี่ยวแรง เหมือนทุกอย่างที่นี่กำลังรอวันพังทลาย นี่คือภาพของโรงเรียนรัฐบาลในอินเดียแห่งหนึ่ง ที่ผู้ปกครองไม่อยากส่งลูกมาเรียน ครูไม่ทุ่มเท และเด็กๆขาดแรงบันดาลใจ สนามหญ้าที่กลายเป็นดินแข็ง เด็กๆบางคนเดินเข้ามาในโรงเรียนด้วยเสื้อผ้าที่ซีดจาง ขณะครูบางคนก็นั่งคุยกันเฉยๆ มากกว่าจะสอนหนังสือ นี่คือภาพของโรงเรียนรัฐบาลของรัฐทมิฬนาฑู ประเทศอินเดีย ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของระบบการศึกษาที่ล้มเหลว เด็กนักเรียนบางส่วนถูกต้อนขึ้นรถบรรทุกไปในช่วงเริ่มเรื่อง แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปหลังจากนี้ จากภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นภาพที่กีทา ครูใหญ่สาวคนใหม่ที่เดินทางมาที่โรงเรียนในวันแรก กีทาเป็นครูใหญ่ที่ทางรัฐบาลส่งมาทำงานที่นี่ เธอนั่งรถตุกๆมาที่โรงเรียน คนขับรถตุกๆก็บ่นให้เธอฟังตลอดทาง ว่าที่โรงเรียนนี้ค่อนข้างแย่มาก ทั้งครู นักเรียน และสภาพโรงเรียน กีทามองไปรอบๆโรงเรียน เห็นแต่ความไม่เป็นระเบียบและไม่เป็นระบบเต็มไปหมด เธอคิดอะไรบางอย่างในหัว และเดินเข้าไปที่ห้องพักครู พบกับวาสุกิ ครูสาวคนหนึ่งที่กำลังเล่นมือถืออยู่ วาสุกิไม่รู้ว่ากีทานั้นเป็นครูใหญ่ เธอก็เลยไม่ได้สนใจ ซึ่งกีทานั้นพาเด็กคนหนึ่งเข้ามาด้วยเพื่อที่จะสมัครเรียน แต่วาสุกิก็บอกว่าให้เธอรอผู้ช่วยครูใหญ่มาถึง ถึงจะทำการสมัครเรียนได้ จนกระทั่งกีทาเธอรอสักพัก แล้วผู้ช่วยครูใหญ่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงพอดี ทุกคนต่างให้ความเคารพเขา แล้วผู้ช่วยครูใหญ่ก็เดินเข้าไปที่ห้องพัก กีทาไม่รอช้า เธอบอกว่าเธอพานักเรียนคนหนึ่งมาสมัครเรียนด้วย พอพูดจบผู้ช่วยครูใหญ่ก็ยื่นข้อเสนอให้กีทานั้นจ่ายค่าแป๊ะเจี๊ยะเพื่อเข้าโรงเรียนเป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย รูปี แต่กีทาปฏิเสธแล้วบอกว่าค่าเทอมของโรงเรียนรัฐบาลนั้นมันแค่ สองร้อยสามสิบ รูปีเองไม่ใช่หรือ แต่ผู้ช่วยครูใหญ่ก็ตอบกลับไปว่ามันเลยเวลาเปิดเทอมมานานแล้ว แล้วค่าเทอมโรงเรียนเอกชนก็แพงกว่านี้มาก ถ้าเกิดว่ากีทาไม่พอใจ ก็ให้ไปสมัครที่โรงเรียนอื่นได้เลยทำให้กีทานั้นไม่พอใจมาก เพราะผู้ช่วยตั้งใจจะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เธอเดินหันหลังออกจากห้องพักครู แล้วเดินไปเคาะระฆัง เพื่อเรียกครูและนักเรียนมารวมตัวกัน จากนั้นผู้ช่วยก็ไม่พอใจกับการกระทำของกีทาเป็นอย่างมาก รีบสั่งให้วาสุกิไปหยุดกีทาให้ได้ แต่กีทาเธอก็ไม่หยุด และส่งหนังสือราชการให้กับวาสุกิ วาสุกิรีบเปิดอ่านและรู้ว่ากีทาก็คือครูใหญ่ที่ทางราชการส่งตัวมาประจำการที่นี่ วาสุกิรีบบอกกับทุกคนว่ากีทาเธอคือครูใหญ่ ต่อมาทั้งครูและนักเรียนก็เริ่มมารวมตัวกันที่สนาม กีทาก็เลยแนะนำตัวกับนักเรียนและครูทุกคน ว่าเธอเป็นครูใหญ่คนใหม่ของที่นี่ กีทาพูดจาทักทายนักเรียนทุกคนด้วยความเด็ดขาดและเข้มแข็ง และให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด เริ่มจากต้องมาถึงโรงเรียนก่อนเก้าโมงทุกคน นักเรียนทุกคนจะต้องแต่งเครื่องแบบมาโรงเรียนอย่างเป็นระเบียบทุกคน ส่วนคุณครูทุกคนนั้นจะต้องอยู่ในห้องเพื่อสอนนักเรียน ถ้าใครไม่ปฏิบัติหน้าที่สอน และไม่อยู่ในโรงเรียนในเวลาราชการ ก็จะมีการออกใบเตือน ถ้าถูกเตือนเกินสามครั้ง ก็มีสิทธิ์ถูกพักงานได้ พอพูดจบ กีทาก็บอกให้นักเรียนและคุณครูทุกคนเข้าเรียนตามปกติได้ วาสุกิถามกีทาว่าให้เรียกคุณครูมาประชุมร่วมกันไหม กีทาบอกว่าถ้าต้องใช้เวลานานขนาดนั้น ให้คุณครูสอนนักเรียนอยู่ในห้องจะดีกว่า ทางด้านของผู้ช่วยครูใหญ่ที่กลับมานั่งในห้องด้วยความหัวเสีย กีทาสงสัยว่าทำไมผู้ช่วยถึงไม่มีชั่วโมงสอนนักเรียน วาสุกิบอกว่าเขาไม่มีชั่วโมงสอนมานานแล้ว กีทาก็เลยสั่งให้วาสุกิจัดตารางสอนของผู้ช่วยและส่งมาให้เธอภายในวันนี้ ทำให้ผู้ช่วยไม่พอใจเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นของเขาไม่ตรงกับกีทาแล้วในตอนนี้ แต่จำเป็นต้องทำตาม เพราะว่าตามตำแหน่งหน้าที่แล้ว กีทาอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า และเป็นผู้บังคับบัญชาเขาด้วย
หลังจากนั้นกีทาก็เริ่มทำงานเลยทันที เธอเข้าไปในห้องทำงานของเธอ ผ่านโรงก็จัดการแนะนำห้องทำงานให้กับเธอ เตรียมการทำความสะอาดเพื่อให้กีทาเข้ามาทำงานได้ กีทาเธอบอกให้พานโรงเอาประตูเหล็กที่กั้นห้องของเธอออกไป เผื่อว่ามีใครต้องการที่จะคุยจะร้องเรียนอะไรกับเธอ จะได้เข้ามาง่ายๆ แล้วกีทาก็ทำการรับนักเรียนใหม่เข้ามาเรียนอย่างถูกต้องทางด้านของคณะครูอีกห้องก็กำลังทำการประชุมกันเรื่องครูใหญ่ที่มาใหม่ แต่พวกเขาก็ดูไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ว่ากีทานั้นจะทำยังไงต่อกับโรงเรียน เพราะคิดว่าคงเหมือนกับครูใหญ่คนอื่นๆที่ย้ายมาแล้วก็จะย้ายออกไปในไม่ช้า จากนั้นกีทาเธอก็เริ่มเดินสำรวจรอบๆบริเวณโรงเรียนอีกครั้ง แล้วก็พบว่ามีนักเรียนชายคนหนึ่งไม่ยอมเข้าเรียน เด็กชายคนนั้นพูดว่าเขาไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้แล้วขู่ครูใหญ่อีกว่าพ่อของเขานั้นเป็นคนใหญ่คนโต กีทาก็เลยขอเรียกพบผู้ปกครองของเด็กชายคนนั้นทันที กีทาเดินสำรวจบริเวณรอบๆโรงเรียนไปเรื่อยๆ เธอพบว่ามีนักเรียนชายบางกลุ่มรวมตัวกันสูบบุหรี่กันบริเวณรั้วโรงเรียน กีทามองไปทางหน้าโรงเรียนแล้วเห็นว่ามีร้านค้าที่ขายพวกบุหรี่และเหล้าอยู่ติดกับรั้วโรงเรียน กีทารีบเดินไปบอกเจ้าของร้านค้าว่าให้ขยับร้านค้าออกห่างจากโรงเรียนอย่างน้อย ห้าร้อย เมตรตามกฎหมาย เพราะร้านค้านั้นขายบุหรี่ แต่เจ้าของร้านค้าก็ไม่ยอมย้ายออกไป ท้าทายให้กีทานั้นควบคุมดูแลนักเรียนตัวเองจะดีกว่า กีทาก็เลยใช้ไม้แข็งงัดกับเจ้าของร้านด้วยการทำลายข้าวของและฟาดขวดแก้วลงพื้น ทำเอาเจ้าของร้านนั้นถึงกับอึ้งไปเลย เมื่อครูใหญ่เอาจริง เหตุการณ์นั้นทำให้เด็กตัวเล็กๆหลายคนกลัวกีทาไปเลย เพราะคิดว่าเธอนั้นเป็นคนที่โหด กล้าสู้กับเจ้าของร้านขายบุหรี่ ทั้งที่จริงแล้วกีทาเธอเป็นครูใหญ่ที่น่ารักมาก ช่วงพักเที่ยงเธอก็มากินข้าวกับนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่ง นักเรียนกลุ่มนั้นก็ประทับใจในตัวเธอมาก นักเรียนชายตัวน้อยที่เคยคิดว่าครูใหญ่ใจร้าย พอครูใหญ่มาช่วยเขาตอนที่เขาหกล้ม เขาก็มองครูใหญ่เป็นนางฟ้าใจดีทันที กีทาเธอเป็นครูใหญ่ที่จิตใจอ่อนโยน แต่สำหรับเรื่องผลประโยชน์ของเด็กๆแล้วเธอจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับใครเด็ดขาด ในเย็นวันนั้นกีทากลับมาที่บ้านพัก พ่อของเธอถามว่าที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าลูกสาวของพ่อนั้นจะเจองานหนักเข้าแล้ว เพราะพ่อของกีทารู้มาว่าที่นี่นั้นมีการก่อเหตุอาชญากรรมมากมายในรัฐนี้ แต่กีทาก็บอกว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ ตำรวจอาจจะทำงานหนักก็จริง แต่หลายอย่างเริ่มต้นที่โรงเรียน ถ้าครูทุกคนช่วยกัน อาชญากรรมในอนาคตก็จะลดลงได้มาก มาถึงตอนนี้กีทาเริ่มวางแผนงานบริหารของเธออย่างจริงจังมากขึ้น โดยจะเริ่มจากกิจกรรมของเด็กๆก่อนเป็นอันดับแรก เช้าวันต่อมากีทานั่งรถตุกๆคันเดิมไปโรงเรียน ลุงคนขับรถก็บ่นเหมือนเดิม เช้านี้กีทาได้เจอกับสุชีลา ครูสาวที่เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ของครูที่ดี และเธอก็ปฏิบัติตัวดีมาตลอด ในเช้าวันที่สองของกีทา เธอเรียกนักเรียนมารวมตัวกันในตอนเช้า เปลี่ยนการเข้าแถวตอนเช้าเดิมๆที่น่าเบื่อ เปลี่ยนเป็นการเต้นที่สนุกสนานก่อนที่จะเข้าห้องเรียน เด็กๆทุกคนก็เริ่มสนุกสนานและผ่อนคลายกันมากขึ้น ทั้งครูและนักเรียนต่างก็มีความสุขในการทำกิจกรรมตอนเช้า ทำให้นักเรียนอยากมาโรงเรียนมากขึ้น เธอสร้างกล่องรับความคิดเห็นของนักเรียนเอาไว้ เพื่อให้นักเรียนเขียนและหย่อนลงกล่องแสดงความคิดเห็น ให้อิสระทางความคิดว่าอยากทำอะไร แสดงออกอะไรบ้าง แล้วกีทาก็กำชับครูทุกคนให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ กีทาเริ่มวางแผนงานดีขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้เธอกำลังถูกเจ้าของโรงเรียนเอกชนที่อยู่ในรัฐเดียวกัน จับตามองเธออยู่ เพราะจริงๆ แล้วโรงเรียนเอกชนของมหาเศรษฐีรามา คอยดึงเด็กที่เรียนเก่งๆ จากโรงเรียนรัฐไปตลอด เพื่อสร้างกำไรให้ตัวเอง รามากลับไปที่ออฟฟิศก็เริ่มครุ่นคิดว่าทำไมโรงเรียนรัฐแย่ๆถึงเริ่มดีขึ้นบ้างเลยส่งลูกน้องไปตามสืบดู
ตัดภาพมาที่โรงเรียนอีกครั้ง ในวันนี้พ่อของเด็กชายที่ทำผิดกฎของโรงเรียนมาพบกับกีทาตามที่นัดไว้ แต่พอเขามาถึง เขากลับต่อว่ากีทา ตัวเขานั้นเป็นถึงสสไม่เคยต้องขัดใจลูกเลย ทำไมกีทาต้องมาเข้มงวดกับลูกของเขาขนาดนี้ เขาจะให้ลูกไปเรียนที่อื่น กีทาก็เลยบอกว่าลูกของคุณนั้นไม่เคยทำอะไรได้ดีเลย นอกจากโดดเรียนและสูบบุหรี่ นอกจากความรวยของพ่อแล้ว เขาก็ไม่มีอะไรดีเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยเรียนได้ดี เล่นกีฬาอะไรก็ไม่ได้ ถ้าอยากจะยอมแพ้ไปเรียนที่อื่นก็ตามใจ ทำให้ครอบครัวของสสไม่พอใจมากที่โดนดูถูกด้วยความจริงที่ไม่เคยมีใครพูดมาก่อนแบบนี้ หลังจากเหตุการณ์ที่กีทาปะทะกับผู้ปกครองที่เป็นสสผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เธอก็เริ่มวางแผนต่อไปก็คือ ผู้ปกครองนักเรียน เช้าวันต่อมากีทาก็เลยเรียกประชุมผู้ปกครองนักเรียนทั้งหมด ในเมื่อหน่วยงานรัฐบาลไม่เข้ามารับผิดชอบ กีทาก็เลยโทรไปที่ส่วนกลาง เพื่อของงบประมาณมาปรับปรุงโรงเรียนใหม่โดยเร็วที่สุด กีทาขอความร่วมมือผู้ปกครองนักเรียนทุกคน ช่วยกันบำรุงและฟื้นฟูสภาพโรงเรียน ผู้ปกครองทุกคนต่างก็เห็นด้วยกับความคิดและนโยบายที่กีทาเสนอมา ผู้ปกครองและชาวบ้านทุกคนก็เลยร่วมมือร่วมใจกันมาดูแลโรงเรียน ปรับพื้นที่ใหม่ ซ่อมแซมอาคารและทาสีโรงเรียนใหม่ทั้งหมด ทำให้มีสีสันมากกว่าเดิม ทั้งนักเรียน คุณครู และผู้ปกครองรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ทำให้โรงเรียนกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น ทางด้านรามาเจ้าของโรงเรียนเอกชน ก็คิดแผนการใหม่ๆ เอาป้ายรับสมัครนักเรียนโรงเรียนเอกชนไปติดไว้ใกล้ๆกับโรงเรียนรัฐบาล เพื่อหวังจะดึงนักเรียนมาเสียเงินเรียนที่เอกชนให้ได้มากที่สุด แต่สำหรับกีทาเธอไม่เคยยอมแพ้ แผนต่อไปของกีทาก็คือ เธอเลือกที่จะพัฒนาครูในโรงเรียนทุกคน ให้กลายเป็นครูที่มีคุณภาพทุกคน ไม่ว่าคุณครูจะสอนวิชาหลัก วิชาพละ หรือกิจกรรมใดๆก็ตาม ครูทุกคนในโรงเรียนจะต้องมีความรู้ความสามารถในเรื่องที่ตนเองสอน และหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ กีทาเข้าไปแนะนำคุณครูทุกคนในช่วงที่กำลังสอน แม้กระทั่งคุณครูวิชาพละศึกษาคนหนึ่ง ที่ชอบกินอาหารตอนสอน และสอนได้แค่การออกกำลังกายพื้นฐานเท่านั้น กีทาก็เข้าไปแนะนำให้ครูพละเรียนรู้การมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็ก และเริ่มสอนให้เด็กๆเล่นกีฬากันเป็นทีม เมื่อคุณครูทุกคนร่วมมือกัน นักเรียนก็เริ่มดีขึ้น จะมีแก่แต่ผู้ช่วยครูใหญ่เท่านั้นที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการของกีทามากนัก เพราะเขาไม่ชอบเธอตั้งแต่วันแรก ทางฝั่งของสสผู้มีอิทธิพลที่เป็นผู้ปกครองของนักเรียนคนนั้น เขาไม่ค่อยชอบใจกีทามากนัก ก็เลยไปร้องเรียนที่จังหวัด ตั้งใจจะให้ผู้ว่านั้นสั่งย้ายกีทาออกไปที่โรงเรียนอื่น แต่ผู้ว่าบอกว่ากีทานั้นไม่ได้ทำอะไรผิด การจะสั่งย้ายครูใหญ่ที่เพิ่งมาใหม่นั้นทำได้ยาก แต่ก็มีอีกทางที่สามารถทำได้ก็คือการกลั่นแกล้งให้ภายในโรงเรียนนั้นแตกแยกกันก่อน เพราะทางผู้ว่ารู้มาว่าผู้ช่วยครูใหญ่นั้นต่อต้านกีทาทำให้เขาไม่ลงรอยกันก็เลยสั่งพักงานผู้ช่วยครูใหญ่ ทำให้ผู้ช่วยไปต่อว่ากีทา เพราะคิดว่ากีทานั้นคือตัวการที่ทำให้ตนเองต้องถูกพักงาน แต่เปล่าเลย กีทาเธอเป็นคนฉลาด เธอบอกกับผู้ช่วยว่า เธอไม่ได้เป็นคนทำ ไม่ได้มีอำนาจในการพักงานทั้งที่ไม่มีใบเตือน แต่ถึงยังไงก็ตาม ก็ทำให้ผู้ช่วยไม่พอใจอยู่ดี เขาปักใจเชื่อว่ากีทามีส่วนรู้เห็นทำให้เขาถูกพักงาน เป็นแผนที่โสสวางเอาไว้และปั่นหัวครูในโรงเรียนให้แตกแยกได้สำเร็จ
หลังจากนั้นกีทาก็กลับมาโฟกัสที่การพัฒนาครูและนักเรียนในโรงเรียนอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้กีทาได้ข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ว่ามีรายชื่อนักเรียนของเธอบางคนที่สอบตก และหลุดจากระบบของการศึกษาไป ทำให้พวกเขาต้องไปทำงานรับจ้าง บางคนก็เป็นอาชญากร กีทาก็เลยเรียกประชุมครูว่าจะต้องตามเด็กเหล่านั้นกลับมาเรียนต่ออีกครั้ง เพื่อให้โอกาสพวกเขา พ่อแม่คนไหนที่ไม่ส่งลูกมาเรียนก็ต้องมีความผิดตามกฎหมาย เด็กหลายสิบคนก็เลยได้กลับเข้าสู่ระบบการเรียนอีกครั้ง นักเรียนทุกคนกลับมาเรียนอย่างมีความสุข ทุกสัปดาห์กีทาจะเปิดกล่องแสดงความคิดเห็น ว่านักเรียนคนไหนอยากทำอะไร อยากแสดงความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ก็ให้แสดงออกมา ส่วนปัญหาที่รามาเจ้าของโรงเรียนเอกชนนำป้ายมาติดตามทาง ก็ถูกทำลายป้ายจนหมด เพราะถูกร้องเรียนว่าเอาไม้ในป่ามาทำป้าย และสร้างป้ายขนาดใหญ่กีดขวางทางทำให้รามาไม่พอใจมาก และคิดว่าต้องหาวิธีการจัดการกับกีทาให้ได้ ก็เลยตั้งใจจะไปเปิดศึกกับกีทาที่ด้าน ถึงขนาดที่ว่าไปหาถึงที่บ้านเพื่อข่มขู่เล็กๆว่าให้ยอมเป็นพวกเดียวกัน เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน แต่กีทาก็มีคุณพ่อที่เข้าใจเธอเป็นอย่างมาก กีทาแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำ คุณพ่อของเธอก็บอกให้ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า เพราะเขารู้จักลูกสาวของเขาดี ก่อนที่รามาจะกลับไปด้วยความขัดใจที่จัดการกับกีทาไม่ได้ อย่างไรก็ตามฝั่งที่เสียผลประโยชน์ก็ยังจ้องจะจัดการกีทาอยู่เสมอ ข้อร้องเรียนของกีทานั้นยาวเหยียดจนเรื่องไปถึงนายอำเภอนายอำเภอก็เลยต้องลงมาตรวจราชการที่โรงเรียนแห่งนี้ แวบแรกที่นายอำเภอนั่งรถมาถึงเขาก็พบว่าที่นี่นั้นเปลี่ยนไปมาก นายอำเภอรีบตรงไปหากีทาทันที แต่ท่าทางของเธอนั้นค่อนข้างมั่นคงและใจเย็น ไม่มีการต้อนรับหรือมีพิธีรีตองใดๆในการต้อนรับนายอำเภอ เธอให้เหตุผลกับนายอำเภอว่าเธอทำงานอยู่ แต่ถ้านายอำเภอจะตรวจตราบริเวณโรงเรียน ก็จะมีครูอีกคนคอยอำนวยความสะดวกให้ จากนั้นนายอำเภอก็ตรวจตราแต่ละห้องเรียนและรอบๆบริเวณโรงเรียน ปรากฏว่าทุกห้องเรียนนั้นเรียบร้อยดีมาก และคุณครูก็มีวิธีการสอนที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนนั้นเรียนดีขึ้นพอตรวจตารอบๆโรงเรียนเสร็จแล้วนายอำเภอก็เข้ามาคุยกับกีทานายอำเภอค่อนข้างประทับใจในตัวของกีทา เพราะการที่มีคนร้องเรียนเธอหลายครั้ง มันเป็นเพราะว่ามีคนไม่หวังดีกับเธอ แต่โชคดีที่นายอำเภอเป็นคนเที่ยงธรรม เขาก็เลยบอกให้กีทาระมัดระวังตัวเอาไว้ การเป็นคนดี คนตรงย่อมไปขัดผลประโยชน์ของใครเข้า และจะมีคนคิดร้ายกับเธอแน่นอน กีทาก็ต้องรับมือกับเหล่าศัตรูที่คิดร้ายกับเธอ เริ่มจากผู้ช่วยครูใหญ่ที่ไปร่วมมือกับสสผู้มีอิทธิพล ส่งอันธพาลเข้ามาป่วนที่โรงเรียน ตั้งใจเดินเข้าไปหากีทาที่กำลังนั่งกินข้าวกับนักเรียนหญิงอยู่ พวกมันปิดประตู ตั้งใจจะทำร้ายกีทา แม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวในห้อง แต่ผิดคาดเพราะกีทาเธอมีทักษะในการต่อสู้ ทำให้เธอสามารถจัดการกับพวกอันธพาลที่เข้ามา สี่ถึงห้า คนได้ง่ายมาก จนพวกมันต้องเจ็บตัวกลับไปฟ้องคนที่สั่งการพวกมันมา ซึ่งก็คือสสและผู้ช่วยครูใหญ่ที่ร่วมมือกัน ยังไม่จบแค่นั้น เพราะมีครูคนหนึ่งในโรงเรียนที่รู้จักกับสสผู้มีอิทธิพล
ทำให้เหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นในโรงเรียน เมื่อนักเรียนทุกคนเริ่มแบ่งชั้นวรรณะกัน เพราะเดิมทีชาวอินเดียก็เคร่งครัดในเรื่องวรรณะสุดๆ มีเส้นแบ่งกันชัดเจน ก็เลยทำให้นักเรียนชายในโรงเรียนนั้นทะเลาะวิวาทกัน กีทาก็เลยเผาเส้นด้ายที่แสดงชั้นวรรณะของทุกคนทิ้งไป เรื่องเลยไปถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่ที่คลั่งเรื่องวรรณะเอามากๆ มีการเอาคนมาประท้วงเพื่อให้กีทาลาออก แต่กีทาก็ยืนหยัดและตอบกลับไปด้วยความฉลาดของเธอ ว่าครูก็ควรทำหน้าที่ของครู ไม่ใช่มาแบ่งชั้นวรรณะกัน เราควรสั่งสอนเด็กให้เติบโตและเป็นคนดีของสังคมทำเอาสสและผู้ช่วยต้องกลับมาป่นนิกษากันอีกครั้ง เพราะว่าครั้งนี้ก็จัดการกับกีทาไม่ได้อีกเหมือนเดิม พวกเขาปรึกษากันว่าครั้งต่อไปจะรุนแรงกว่านี้ และจะรู้จุดอ่อนของกีทาให้ได้ จนกระทั่งมีทหารฮินดีนายหนึ่งเข้ามาในโรงเรียน มาทำความเคารพกีทา พวกครูที่เป็นไซศึกของศัตรูของกีทาก็เลยอยากรู้ว่าที่จริงแล้ว กีทานั้นเป็นใครกันแน่ เลยให้เด็กคนหนึ่งมาช่วยเป็นล่ามภาษาฮินดีให้ จนรู้ว่ากีทาเคยเป็นพันโทหญิงในกองทัพอินเดียมาก่อน แล้วเธอก็กำลังจะถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป แต่เธอเลือกลาออกและมาเป็นครูใหญ่ที่นี่ เพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรมระดับประเทศ พอพวกศัตรูรู้ว่ากีทาเป็นใครก็พากันเริ่มหวาดกลัว ส่วนคุณลุงขับรถตุ๊กๆที่เคยรับส่งกีทาเป็นประจำทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าเธอคือครูใหญ่ พอรู้ความจริงก็ยิ่งชื่นชมในความเก่งและแกร่งของเธอมากขึ้นไปอีก
ในเวลาต่อมา ทางอำเภอได้จัดการแข่งขันกีฬาประจำอำเภอขึ้นมา ซึ่งทั้งโรงเรียนรัฐและโรงเรียนเอกชนนั้น ต้องเข้าร่วมแข่งขันกัน ในวันแข่งขัน โรงเรียนรัฐบาลของฝั่งกีทานั้นถูกกลั่นแกล้งสารพัด กรรมการที่มาจากทางฝั่งโรงเรียนเอกชน ก็แอบโกงให้โรงเรียนตัวเอง แต่นายอำเภอเข้ามาตรวจสอบ กรรมการที่โกงก็ยอมจำนนต่อหลักฐาน นายอำเภอก็เลยสั่งปลดครูคนนั้นออกจากการเป็นกรรมการ และสั่งแข่งใหม่ทั้งหมด ซึ่งนักเรียนจากทางฝั่งโรงเรียนรัฐก็ทำได้ดีมาก แข่งขันชนะเกือบทุกรายการ ทำให้รามาเจ้าของโรงเรียนเอกชนหัวเสียมาก และผ่านไปลงกับครูคนอื่น หลังจากนั้นผู้ช่วยครูใหญ่ที่ถูกพักงานอยู่ก็เกิดแค้นกีทาขึ้นมา อยากจะเข้ามาช่วยรามาให้จัดการกับกีทา รามาก็เลยส่งดอกไม้ไปให้กีทาในวันที่โรงเรียนรัฐจัดงานประจำปี และส่งคนไปเกลี้ยกล่อมให้กีทานั้น มาทำงานให้เขาโดยเสนอเงินให้ ห้าแสนรูปี แต่กีทาก็ปฏิเสธไป พอรามารู้ว่ากีทาปฏิเสธ เขาก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนไปจัดการกับกีทา แต่ก็พอรู้ข้อมูลจากผู้ช่วยมาว่า กีทาเคยเลื่อนชั้นให้เด็กที่สอบตกกลับเข้ามาเรียนได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้รามานั้นเล่นงานกีทาได้อีกครั้ง แต่วันต่อมาเรื่องที่สุดเศร้าของกีทาก็มาถึงอีกครั้ง เมื่อเธอตื่นเช้าขึ้นมาและพบว่าคุณพ่อของเธอนั้นไม่ออกมาเดินเล่นตามปกติ เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ก็พบว่าพ่อของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว กีทาเสียใจมาก แต่ก็ต้องเข้มแข็งและจัดการศพของพ่อในช่วงเช้าจนเสร็จเรียบร้อย เธอก็รีบไปทำงานในครึ่งวันบ่ายทันที สุชีลาครูสาวผู้เอ็นดูและชื่นชมเธออยู่ห่างๆ ได้เดินเข้ามากอดกีทาเอาไว้
จังหวะนั้นเองที่กีทาร้องไห้ออกมา เพราะเธอเองก็เสียใจและกอดเก็บความรู้สึกที่สูญเสียเอาไว้เหมือนกัน จากนั้นกีทาก็ออกมาให้กำลังใจนักเรียนที่กำลังจะเข้าสอบ และสิ่งที่กีทากลัวมากที่สุดก็คือ นักเรียนจำนวน แปดสิบสอง คนที่กีทาเลื่อนชั้นให้ ทั้งที่สอบตก ที่จริงแล้วพวกเขาจะไม่สามารถเข้าสอบเลื่อนชั้นได้ แต่กีทาต้องการให้นักเรียนของเธอได้มีสิทธิสอบ เธอก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากสสที่ตอนนี้ยอมรับในตัวเธอแล้ว เพราะกีทาทำให้ลูกชายของเขาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น สสคนนั้นก็เลยโทรไปคุยกับปลัดอำเภอ ให้ส่งข้อสอบมาให้นักเรียนที่โรงเรียนรัฐได้ทำครบถ้วนก่อนจะปิดเทอม และจะมีวันประกาศผลสอบอีกครั้ง หนึ่งวันก่อนวันประกาศผลสอบซึ่งตรงกับวันหยุด แต่กีทานั้นเลือกที่จะไปโรงเรียน เหมือนเธอรู้ล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ เมื่อไปถึงกีทาได้พบกับสุชีลา สุชีลาเธอมาโรงเรียนเงียบๆคนเดียวเพราะอยากจะมาลา มันเป็นวันที่เธอต้องเกษียณพอดี กีทาเลยได้มีโอกาสพูดคุยกับสุชีลา ครูสาววัยเกษียณ สุชีลาเลยได้รู้ว่ากีทาคือแฟนสาวของกาถี ลูกชายของสุชีลาที่เคยทำงานที่โรงเรียนนี้ แต่ต้องมาตายเพราะอุบัติเหตุทั้งสองคนต่างเสียใจที่ต้องสูญเสียคนที่รักไป จนกระทั่งมีรถตำรวจขับเข้ามาที่โรงเรียนพอดี เพราะมีหมายจับมาจับกีทา เข้าหาที่เธอเลื่อนชั้นให้นักเรียนที่สอบตก เพราะตามกฎหมายของที่นั่นมันผิดกฎหมาย รามาเป็นคนจัดการเรื่องนี้ และให้มีคำสั่งศาลเพื่อจับตัวกีทาไป พอกีทาถูกควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจ ชาวบ้านและนักเรียนทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวกีทา แม้กระทั่งครูที่เคยอยู่ข้างศัตรู และไม่เห็นด้วยกับเธอ ก็กลับมาอยู่ข้างเธอ ทุกคนออกมาประท้วงให้ทางการปล่อยตัวกีทา ครูอีกคนก็เดินเรื่องเพื่อจะให้ครูใหญ่ที่รักของพวกเขาออกมา แต่ในเมื่อมันคือกฎหมายก็ไม่มีใครสามารถขัดต่อกฎหมายได้ แม้ว่าสิ่งที่เธอทำจะเป็นการให้โอกาสเด็กก็ตาม แต่กีทาก็ไม่ได้ถูกปล่อยตัว ทางเดียวที่กีทาจะสามารถประกันตัวออกมาได้ก็คือ ผลสอบของนักเรียนของเธอจะต้องผ่านเกณฑ์มากกว่าครึ่งเท่านั้น เช้าวันต่อมา ชาวบ้านและนักเรียนก็ยังไม่ไปไหน ทุกคนประท้วงอยู่หน้าสถานีตำรวจทั้งคืน จนถึงเวลา สิบนาฬิกา ผลสอบของนักเรียนที่เคยสอบตกก็ออกแล้ว ผลปรากฏว่ากีทาเธอทำสำเร็จ และนักเรียนทุกคนก็ทำสำเร็จ นักเรียนมากกว่าครึ่งสอบผ่านและได้คะแนนอันดับต้นๆของเมือง ทำให้กีทาได้รับการปล่อยตัว เพราะเธอได้พิสูจน์ว่าวิธีการของเธอมันช่วยให้นักเรียนของเธอดีขึ้นได้จริงๆ กีทากลายเป็นคนดังและเป็นที่ยอมรับทุกคนชื่นชมในความดีและความเก่งของเธอ ตัดภาพมาที่รามา ที่ตอนนี้เขาแพ้ให้กับกีทาอย่างราบคาบ แล้วก็คงไม่มีวิธีไหนที่ความอยุติธรรมจะสามารถชนะความยุติธรรมได้อีกแล้ว หนังก็จบลง